เพื่อนๆวันนี้เขาจะมาแนะนำหมวดเก็บเงินเนาะหรือว่าหา coin ในเกมนี้นั่นเองเนาะซึ่งเราจะไปที่ Purchase เนาะเพื่อนๆในส่วนนี้มันจะมีหมวดหมู่ให้เลือกด้วยเนาะนี่มันจะมีเก็บเลเวลแล้วก็เก็บเงินให้เราเลือกตรงที่ตัว P เหรียญเนาะเพื่อทำการเก็บเงินนี่แล้วก็ทำการแบบชวนเพื่อนเข้ามาร่วมเล่นด้วยกันเนาะจริงๆเราจะเก็บคนเดียวก็ได้จะเก็บกับเพื่อนก็ได้แต่ว่าถ้าเก็บกับเพื่อนหลายๆคนอะมันได้เหรียญมากกว่าเก็บคนเดียวเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งเลเวลเขาก็ยังน้อยอยู่ด้วยกดชวนไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆแล้วก็จนกว่าจะได้ครบอะหรือว่าจะแบบจะกดเริ่มก่อนก็ได้โดยที่ไม่ครบก็ได้เนาะอันนี้มันขึ้นอยู่แล้วแล้วแต่เพื่อนๆเลยสมมติว่าเรารีบเราก็กดเล่นได้เลยเนาะเพื่อนๆเนาะแต่อันนี้เขาหาเพื่อนแบบมาร่วมตี้อยู่เนาะนี่ชวนมาหมดเลยว่างไม่ว่างคือชวนไว้ก่อนถ้าว่างเขาก็คงมานะถ้าเขาไม่ว่างเขาก็คงไม่มาหาเรา <laughs> นี่ก็จะแบบตอนนี้กี่กี่ตัวละมาสามละเหลืออีกหนึ่งโอเคมาแล้วนี่กดเริ่มไปเลย
力をこうしてよ。急急如律令。瓦解。はっ。
枯れ木に花咲く。
許さない。
隙あらず表彰。
さっき番宣。
許
さない。私の足元にひれ伏せ。
地獄の沙汰も金次第
急急如律令。
許さない。
去るときは何も言わずに行って。
ちっぽけな自分の存在に気づけ。六根清浄。
僕をもっと楽しませてよ。
愚か者め。呪符体急急如律令。
枯れ木に花咲く。
怨念の怒りに耐えられるかな。
去るときは何も言わずに行って。
愚か者め。
まだ死なないでよ。
絶地遠年。
代償を払わせてやる。
瓦解。はっ。
神様、お慈悲を。
もういい。私の足元にひれ伏せ。
許さない。
呪符体。愚か者め。
去るときは何も言わずに行って。
อันนี้ก็จะได้แบบเหรียญประมาณนี้นะเพื่อนๆ เขาได้ประมาณแบบสามหมื่นก็ตามจำนวนที่เขาแบบตีไว้อะเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ถ้าว่ายังไงก็เขาขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ ฝากช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจที่จะทำช่องต่อไปด้วยนะ ขอบคุณค่ะเพื่อนๆ คอมเมนต์ได้นะ มีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยเนาะ แล้วก็มาเล่นเกมนี้กันเยอะๆล่ะ บ๊ายบาย อืม ถ้าสมมติว่าใครสนใจสติกเกอร์ลาย Emotion ทีมน่ารักน่ารักเนาะ และสนใจที่อยากจะสนับสนุนเขาก็ลองเข้า คิว อาร์ Code มาดูพวกสติกเกอร์ลายได้นะ มีหลากหลายมาก ถ้าเพื่อนๆชอบก็สามารถกดซื้อได้เลยเนาะ ยังไงเขาก็ขอจบคลิปแนะนำสินค้าไว้เพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบเกมที่เขาแบบเล่นก็มาเล่นเกมนี้กันเยอะๆด้วยนะ ขอบคุณมากๆค่ะที่สนับสนุนเนาะ